สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับเราช่างตั้งแคมป์นี่เราจะมาจริงจังกับการตกปลาครับเราจะต้องเอาให้ได้เพราะทุกคลิปเราแม่งไม่เคยได้ปลา
ตั้งแคมป์ การ ตกปลา ได้ใช่ไหม
<laughs> วันนี้เราต้องจริงจัง
ใช่ไหม
ครับผม ปลาเดี๋ยวมาดูกันว่านี้จะเป็นไง นะ
ตอนนี้เราหากับข้าวก่อน
ตอนนี้เราก็ไปหากับข้าวมากินก่อน ไปครับผมลุย
มันโดนกัดมานะ
ยีลึกนั่นน่ะ
อุ้ยน้ำลึก
เหี้ยอะไรตดวะ
ว่ายทำไมวะน้ำแค่นี้ กูงง
แต่ตรงนั้นน่ะลึก
กูว่ายทำไมวะตรงนี้
ที่ไม่รู้ว่าปลาอะไรกระแทกไม่รู้
ไอ้เพื่อนเป็นๆอยู่เลยอ่ะ โอ้ดูฟันมันกัด
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยแสดงว่าปลานิลแถวเนี้ยมีแต่ว่าไม่ยอมกิน
มัน
โอ้ยไซส์นี้กำลังสวยเลย
เหี้ย ไอ้เฮียมันจะตายแหละไม่ตายแหละน่ะ
เพิ่งกัดหมาดๆเลยอ่ะ มา เดี๋ยวเราไปดักกุ้งกันครับผม ก่อนที่เราจะหาหอย ดักกุ้งรอก่อน ได้โดไอ้เหี้ย เจอมือมีดกูดิ
เคลียร์
เจอมือมีดกูแม่งโคตรแม่นเลยสัส เป็นไงล่ะ นี่
คอห้อยไปดิ ไอ้เฮีย
บอกว่าแม่นโอ้ย บอกคำเดียวแม่นจัด โอ้โห สวยๆอ่ะ เจ้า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 
มันได้กลิ่นปลาจริงนะ
รอพี่อีกเฮ้ยเพื่อนมึงฟัง ผมที่เราก็ได้โดสองตัว เดี๋ยวเรามาทำการหมัก เพื่อจะทอดเกลือกันครับผม มีเมนูแล้วไม่ต้องกินหอยเชอรี่แล้วเหี้ย ครับผมดีใจจัดเพราะงั้นกินแต่หอยเชอรี่ ดูหลังจากทอดเสร็จครับผม มั่ว ไปแล้วนะ ว้า ได้ครับได้ครับได้ครับ โอ้ย โดอบเกลือ เป็นเฟี้ยวอ่ะ ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพื่อน ข้างล่างยังไม่สุกเพื่อน ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับผม มาดูกัน โอ้ยบอกเลยน่ากินมากครับผมน่ากินจัด เฟี้ยวอ่ะ สุดท้ายช่างตั้งแคมป์ก็ได้กินปลาทีครับผม รอมานาน คลิปนี้ได้กินปลาทีโอ้โห
ปกติกินอะไร
กินหอย กินหอยกินกุ้งกินผักไปงั้นน่ะโอ้โห
มาสิบล้านไปแล้ว
คลิปนี้ได้กินปลาที่ขึ้นใจ ดูเนื้อยังสวยครับผม แสบตา
ข้อตะไคร้
ไอโดทอดเกลือหมักตะไคร้หอมหอม
ปลาชะโด
ไอโดทอดเกลือแล้วครับผม มา
ลงหาหอยอีกเปล่า
ไม่คุยหาแล้วกินโลหอยอ่ะเบื่อ
<laughs>
กินโดทอดเลยฝ่าเนี่ย
มือแรกใช่ไหม
มือแรก เป็นมืออะไรที่แบบ
และครั้งแรกด้วยที่ได้กินปลาโด
ใช่ คือที่แบบโอ้โหชื่นใจมากเลยอ่ะ
ปลานิลเราเก็บไว้ที่หลังนะไว้เผา
ยังมีปลานิลอยู่นะบอกเลยนะ
ปลานิลปลานิล
นี่แค่ออเดิร์ฟ
<laughs>
ไปเดี๋ยวรอชมตอนกิน
อยู่วะ
อยู่ครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่ครับอยู่ในน้ำ
อยู่น้ำ
เปิดหน้าลอกก็ด้วยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเปิดแฟลชไม่ติดวะ
เปิดใช่ไหม
เปิด
วิ
เบาๆขาด
เฮ้ย
นั่นไงเปิดไว้ฉากหลุดนี่
หลุดเมื่อกี้
โอ้ฉากหลุดถึงบอกเลย
โอ้ย
โอ้ย
ต้องไปดึงแรง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ได้อยู่
ไปต่อเพื่อน
โอ้ย
อย่าเพิ่งน้อยใจไป
ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับยังมี
กระชากแรงไปหน่อย
กล้องกูไม่สูงไปเหี้ย
โอ้ยแต่เหยื่อเรายังอยู่ดีอ่ะ
เออ
โอ้ยเราเล่นแรงมาหน่อย
เล่นแรง
ไม่เป็นไร
อาจจะตัวเล็กนะอาจจะปากติด
ไม่เป็นไรครับผม ต่อ
ต่อคันนี้ไปกินกันเนอะได้อยู่ได้อยู่ ติดวอติดค่อยๆนะ
ติดปะ ติดอะไรอ่ะ
ติดปลาเพื่อน
อ๋อ
ปลานี้ปลา
ตัวติดหญ้า
ไม่ว่าติด
ดูลอกไง จะไม่ หนักหน่วงเหมือนเดิมละ
ใช่เหรอ
เออ
ไอตัวที่แล้วแกติดหลุดไปรอบๆมา อุ้ย โทฟี่แห่งปีวะเนี่ย
ทูฟรีทูฟรีฮัชชะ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  ฮัชชะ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  ฮัชชะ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 ได้แล้ว
เฮ้ย ปลาเฮียเนี่ยตะเพียนอีกแล้ว
จะเพียนแก
เฮ้ย
เพียนแล้ว
เพียนอีกแล้วนะ
เราต้องการปลานิลน่ะ ได้เพียนอีกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไอเพียนก็เอาอ่ะ
พี่ก็ลากไปติดหญ้าในเฮียดำปีก็มีควายอะไรเนี้ย
เออ
นี่ครับผม จาก ช่างตั้มผำตรง นี่ทำอะไรกินช่างตั้ม
ครับผมตำไปครับผม
ถามว่าทำอะไรกินฮัลโหล
อ๋อ แถวนี้เรามาทำอะไร นี่เราจะมาตำ อะไรวะ
ตำโคตรพริก
จะกินพี่อย่างเดียวแล้วนะไอ้เหี้ย
ตำอ๋อ ตำถั่วหมูยอ เผ็ดเผ็ด สไตล์เราลิงกิ้งก่า หายไปนานคำนี้หายไปนาน
ลิงกา
เออ
มึงไงอ่ะ
แมวมาก
เฮ้ยทำไร
อันนี้ไม่เจอมีข้าวกองไฟอ่ะ
แท็กสาแท็ก
เออไม่เจอแมวมากมีข้าวกองไฟ พี่เมฆมีข้าวกองไฟ ปลาอยู่ไอ้เอ็มกินปลาอยู่ทำกินอยู่
ใช่เลยกู
อะไรวะ
ไม่เอ้
มานี้มาขวานี้
ย
ไอ้เหี้ยรู้จักขวาไหมเนี่ยฮัลโหล เออ เออ เอา เฮ้ยตายแล้วมั้ง
เนี่ย
เฮ้ย
ลุกดิ
ไอ้เหี้ย
ตายไป เดี๋ยวลุกดิลุกดิ
มานี่มาขวามานี่มา
มาขวามาขวา
เจ็บไหมน่ะเจ็บไหมน่ะเจ็บไหมน่ะฮัลโหลเจ็บไหม
เออ
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ
ไปลงน้ำ
กูว่ากูเดือดน้ำสบายใจกว่า
ไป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  ไป แตกแล้วไป ไปตรงนี้ แตกน้ำขุ่นเลย ไปอีกกำลังย่นอยู่
เฮ้ยตูด ไอ้เหี้ยเห็นตูด
พามากินมากินมากิน
พี่ไปไหนวะ
นู่น
เฮ้ยรองเท้าเนี่ยพี่แม่
หาใครอะ
เท้าเนี่ย อุ้ยไฟจะแบบ
อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ปลาขี้เกียจกำลังเก็บเหยื่อ
โอ้ยตัวยังใหญ่
โอ้ ไอเราก็กำลังเก็บเบ็ดมาเปลี่ยนเหยื่อ โอ้ยอยู่เฉย โอ้แล้วเกี่ยวตา
ใช่เหรอ
เนี่ย
เออ
โอเคโอ้ย โอ้ย กินเฉยเลย กำลังเก็บเหยื่อไอ้สามคันนั้นขึ้นมา อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นดิหนู ตำถั่ว ตำถั่วหมูยอครับผมไป
เดี๋ยวเพื่อนใส่ถั่วแล้ววะ
ถั่วแล้วไปไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยถั่วหายฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยจริงดิ เอา ไอ้เหี้ยถั่วหายเหรอ เฮ้ยคิดดีๆ
ตัวนิ้วเคาะตัวนิ้วเคาะ
แค่นั้นน่ะ เป็นถาดเลยแค่นั้นน่ะ
เนี่ยถาดหนึ่งเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันโกงเราปะวะ เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เอ้ยจริงๆเหรอ
ก็ดูดิเนี่ย
ไอ้เหี้ย ถั่ว2 กรัมได้แค่เนี้ย แม่ค้าโกงอะไรสัตว์
รับรองแซ่บ นะครับผม กินข้าวครับผมมา ลองตำถั่วครับผม ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แต่สีได้มากเลยครับ สีได้มาก สีได้ไหมสีได้ รสชาติได้ไหมดูอีกทีนึง
สีทนได้
แซ่บ
ลองปลายไง
ฮะ
ลองปลายไง
อ๋อเดี๋ยวรอบเนี่ย มาลองไปป่ะ อร่อย สุดยอด มา ไอโดทอดเกลือ แซ่บ แซ่บนัว
อย่ามานั่งกินข้าวตอนเช้าอ่ะ
ข้าวตอนเช้าครับ
หิวอ่ะเมื่อคืนไม่ได้กินไง
บายโด
เมื่อคืนไม่ได้กินไงวะ
เรามาอุ่นแล้วมาทอดกิน
พวกอื่นโดนทอดกิน
อุ่นตอนไหนวะ
อุ่นตอนที่ทุกคนนอนหลับหมดแล้ว
เนื้อปลาอันกรอบนุ่มเนี่ย
ขอดูมาแล้วเมื่อคืนอ่ะ ไม่ได้พูดดู
ให้ดูตอนเช้าไง เรามาอุ่นกิน